หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันกับป่า บ้านหลังน้อยที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน มันเป็นบ้านของบอยครับ ซึ่งบอยอาศัยอยู่กับแม่สองคน แม่ของเขาก็คือยายแดง ยายแดงคนนี้ชอบที่จะเดินเข้าไปในป่า หาเห็ดหาหน่อไม้ออกมาขายให้กับชาวบ้าน ซึ่งบอยก็บอกแม่ไปนะว่า แม่ไม่ต้องเข้าไปหาเห็ดหาหน่อไม้หรอก เดี๋ยวผมจะทำงานหาเงินมาเลี้ยงแม่เอง แต่ยายแดงก็บอกกับลูกชายนะครับว่า ไม่ให้แม่เข้าไปในป่า ให้แม่อยู่บ้านเฉยๆ มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกลูกเอ้ย แม่ไม่อยากนั่งอยู่บ้านนอนอยู่บ้านเฉยๆ กลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นง่อย ก็เลยอยากจะเดินเข้าไปในป่า หาเห็ดหาหน่อไม้ แบบนี้มันมีความสุขดี อย่างน้อยๆ ก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัว บอยก็เลยไม่ได้อะไรกับยายแดงผู้เป็นแม่อีกครับ เขาได้แต่บอกให้แม่นั้นระมัดระวังในการเดินเข้าไปหาของป่า กลัวว่าจะมีสัตว์ร้าย กลัวว่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นตามออกมาด้วย แต่ยายแดงก็ได้แต่บอกกับลูกชายอย่างบอยนะว่า ไม่ต้องมาเป็นห่วงแม่หรอก แม่เดินเข้าไปในป่าแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆ จนตอนนี้อายุเกือบหกสิบปีแล้ว เรียกได้ว่าเจนป่ามาพอสมควร ใช้ชีวิตอยู่ในป่าแห่งนี้มาเกือบห้าสิบปี มันจะมีอะไรได้ล่ะ วันนั้นยายแดงหลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย แกก็เดินแบกกระสอบพร้อมกับเสียมในมือ เดินเข้าไปในป่า เพื่อที่จะเข้าไปหาหน่อไม้ตามปกติ หลังจากที่ไม่ได้เดินเข้าไปในป่ามาเกือบอาทิตย์แล้ว เพราะรอให้พวกหน่อไม้มันเกิดขึ้นมา ค่อยเข้าไปเก็บอะไรแบบนั้น ยายแดงก็เดินเข้าไปในป่าเพียงลำพังคนเดียว โดยที่มีบอยลูกชายมองตามแม่ไปจนลับตา บอยไม่ได้อะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าเขารู้สึกแปลกๆ รู้สึกยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน ยิ่งเมื่อคืนก็ยิ่งฝันไม่ดี ฝันว่ามีคนตัวสูงใหญ่ เดินเข้ามาหาเขาที่บ้าน ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน หลังจากที่บอยได้กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย เขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปหาทำงานของตัวเองตามปกติ จนเลิกงานในตอนสี่โมง ก็เลยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้าน แต่เขากลับต้องแปลกใจนะครับ เพราะไม่เห็นยายแดงผู้เป็นแม่เหมือนเช่นเคย ซึ่งปกตินั้น ยายแดงจะออกมาจากป่าก่อนสี่โมงเย็น พอหลังจากนั้น ยายแดงเคยบอกนะว่ามันจะอันตราย ถ้าจะออกมาจากป่ามืดเกินไป แต่ทำไมวันนี้ ยายแดงผู้เป็นแม่ กลับยังไม่ออกมาจากป่าล่ะ เขาจึงได้แต่นั่งรออยู่แบบนั้นไปแบบกระวนกระวาย กลัวว่าแม่จะเป็นอะไร ดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆลาลับขอบฟ้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งความมืดได้เข้ามาเยือน แม่ของเขา กลับไม่เดินออกมาจากป่าสักที มันก็ยิ่งทำเอาบอยนั้นรู้สึกกระวนกระวายใจขึ้นไปใหญ่ กลัวว่ามันจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับแม่ ก็เลยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ออกไปตามหาแม่ที่ชายป่า โดยที่ยังไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปในป่า เพราะไม่รู้ว่ายายแดงผู้เป็นแม่นั้น เดินไปทางไหนกันแน่ เขาได้แต่ไปยืนร้องเรียกหายายแดงหน้าทางเข้าป่าอยู่นั่น จนความมืดเข้ามาเยือนแทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้ว จึงได้แต่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ให้แสงไฟหน้ารถมันเป็นไฟส่องสว่าง จนกระทั่งเขาได้เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายกับคน เดินออกมาจากในป่า ก็เลยได้ร้องทักออกไป แม่แม่ใช่ไหม แม่ออกมาแล้วใช่ไหม เพียงแต่ว่าเงาตะคุ่มที่เขาได้เห็นนั้น ไม่ได้มีเสียงตอบกลับมาแต่อย่างใด จนกระทั่งคนคนนั้น ได้เดินมาถึงจุดที่มันมีไฟส่องสว่างอยู่ พอบอยได้เห็นคนที่เดินออกมาจากป่านั้นเป็นแม่ของตัวเอง เขาก็ถึงกับยิ้มออกมาด้วยความโล่งอกโล่งใจ เขารีบพูดถามยายแดงออกไปในทันที โถแม่ มันมืดขนาดนี้ ทำไมถึงไม่เดินออกมาสักทีล่ะ ไม่กลัวอันตรายหรือไง ยายแดงก็ได้แต่พูดออกมานะว่า กลัวอะไรได้ล่ะ ข้าอยู่ในป่าแห่งนี้มาตั้งนาน แล้วเองมาทำไม บอยก็เลยได้พูดบอกแม่ไปนะว่า ก็ผมเป็นห่วงแม่นี่นะ ก็เลยต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามแบบนี้ ปะกลับบ้านกัน บอยไม่ได้พูดถามอะไรแม่มากครับ ได้แต่ชวนแม่ให้มาขึ้นนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ แม่ของเขา ก็ค่อยๆเดินเข้ามานั่งซ้อนท้าย ซึ่งทันทีที่ตัวของแม่ได้ขึ้นมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ บอยก็ได้รู้สึกแปลกๆ เพราะรถมอเตอร์ไซค์ของเขา มันยวบลงเป็นอย่างมากเลย ทั้งๆที่ปกติตัวของยายแดงเองนั้น ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะผอมเป็นอย่างมาก น้ำหนักก็ประมาณสี่สิบกว่ากิโลเท่านั้นเอง แต่ทำไมวันนี้ ยายแดงถึงได้มีน้ำหนักตัวมากแบบผิดปกติเป็นอย่างมาก มันก็ทำให้เขานั้น ก็ยิ่งแปลกอกแปลกใจเข้าไปใหญ่ แต่ก็ยังไม่ได้สงสัยอะไรมากมาย รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าไปในหมู่บ้าน ตอนนั้นเขาเริ่มที่จะหิวข้าวแล้วล่ะครับ มันน่าจะประมาณทุ่มกว่าๆเข้าไปแล้ว ไม่นาน บอยก็พาแม่อย่างยายแดงกลับไปถึงบ้าน เขาก็รีบไปหากับข้าวมาให้กิน แต่ทีนี้ยายแดง ก็รีบพูดขึ้นมานะครับว่า กูไม่กินหรอกอาหารแบบนี้ กูกินไม่เป็น กูอยากกินของสดๆดิบๆ ไปหามาให้กูกินหน่อยสิ พอแม่ได้พูดออกมาแบบนี้ มันก็ทำเอาบอยนั้นนึกกลับแปลกใจเข้าไปใหญ่ เพราะปกติยายแดงนั้น ไม่เคยที่จะกินของดิบเลยสักครั้งเดียว แค่เห็นอาหารที่มีเลือดสีแดงๆก็จะเป็นลมหมดสติไปเสียแล้ว แต่ทำไมวันนี้ถึงได้มาแปลกจัง กับอยากกินของดิบๆสดๆซะอย่างนั้น มันก็เลยทำเอาบอย ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ ก็เลยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปหาลุง ที่อยู่บ้านใกล้ๆกัน ลุงของบอยนั้นเป็นสัปเหร่อ มีวิชาดีติดตัว เขาก็เลยอยากให้ลุงมาดูแม่ของตัวเองสักหน่อย ทีนี้พอลุงของบอย ได้ขี่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาที่บ้าน พอได้เห็นใบหน้าของน้องสาวอย่างยายแดง ก็รีบพูดขึ้นมาในทันที มึงเป็นใคร มาเข้าน้องสาวกูทำไมกัน ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้น มึงได้ร้องไห้เสียใจแน่ ยายแดงที่นั่งรอกินของสดๆอยู่ ก็เลยได้พูดขึ้นมาในทันที มึงไม่ต้องมาขู่กูหรอก กูไม่กลัวมึงหรอก ไอ้ดำ พอยายแดงได้พูดออกมาแบบนั้น ลุงของบอย ก็รู้ได้ทันทีว่าน้องสาวของตัวเอง ถูกผีเข้าอย่างแน่นอน แล้วผีที่เข้านี้ ก็คงจะเป็นผีเพื่อนสนิทที่เคยได้เสียชีวิตอยู่ในป่า เพราะถูกยิงตาย จากการที่ลักลอบไปหาขนยา ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปวิสามัญอยู่ในป่านู่น แต่ทำไม มันถึงได้มาเข้าร่างของยายแดงน้องสาวของตัวเองแบบนี้ ก็เลยได้พูดถามออกไป มึงมาเข้าสิงร่างของน้องสาวกูทำไม มึงต้องการอะไร พูดออกมาสิ ไม่งั้นมึงได้โดนหวายแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้าของกูแน่ เดี๋ยวจะหาว่ากูไม่เตือน พอลุงดำได้พูดออกไปแบบนั้น ยายแดงน้องสาว ก็ทำหน้าทะมึงทึงอย่างน่ากลัว ก่อนที่จะกระทืบเท้าอย่างดัง แล้วก็พูดออกมา กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้ดำ มึงมีวิชาดีอะไร มึงก็แสดงออกมาได้เลย ก่อนน้องสาวของมึง ไปฉี่รดหัวกูนี่นะ กูก็ต้องเข้าสิงมันตามกลับมาที่บ้านนี่แหละ กูหิว กูอยากกินของสดๆดิบๆ มึงหามาให้กูได้กินหน่อยสิ พอยายแดงน้องสาวได้พูดออกมาแบบนั้น ลุงดำ ก็เลยไม่ได้อะไรมากมาย เลยได้พูดบอกไปนะว่า เดี๋ยวกูจะให้ไอ้บอย มันไปหาซื้อเนื้อสดๆมาให้มึงกินก็แล้วกัน ถ้ามึงได้กินแล้ว ก็ออกไปจากร่างของน้องสาวกูซะ ไม่งั้น มึงได้โดนหวายแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้าของกูอย่างแน่นอน คราวนี้อยู่ดีๆยายแดง กลับได้หัวเราะออกมาอย่างพออกพอใจ ก่อนที่จะได้พูดออกมาเป็นเสียงของผู้ชายว่า กูจะรอกิน มึงซื้อมาให้กูเดี๋ยวนี้เลย บอยก็เลยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน เพื่อไปหาซื้อเนื้อสดๆมาให้แม่ของตัวเองได้กิน ไม่นานนัก บอยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาพร้อมกับเนื้อแดงๆในมือ เขาก็เลยได้ไปเทใส่ถาด มาวางไว้ตรงหน้าแม่อย่างยายแดง เขาได้แต่ยืนมองดูแม่ของตัวเอง กัดกินเนื้อสดๆเลือดสดๆไหลออกมาจากปากอย่างน่ากลัว ยายแดงกินไป พร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างคนพออกพอใจ พอกินอิ่มแล้ว ก็พูดออกมาอีกทั้งว่า ฮ่าฮ่า กูไม่ยอมออกไปหรอกไอ้ดำ กูจะอยู่ในร่างของอีนี่นี่แหละ กูได้กินเลือดสดๆได้กินของดีๆขนาดนี้ กูจะยอมทำไมกัน พอผีในร่างของยายแดงได้พูดออกมาแบบนี้ มันก็ทำเอาลุงดำนั้นถึงกับโกรธจัด ก่อนที่จะได้บอกหลานชายอย่างบอย ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้าน ไปเอาหวายแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้าของลุงมาให้หน่อย ลุงจะมาไล่ไอ้ผีตัวนี้ออกไปจากน้องสาว บอยก็ได้แต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไปที่บ้านของลุง เพื่อไปเอาหวายแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้า พร้อมกับมีดหมอในย่ามมาให้ลุงด้วย ไม่นานเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมา ยื่นหวายแช่เยี่ยวเจ็ดป่าช้า พร้อมกับมีดหมอในย่ามให้กับลุงไป พอได้หวายมาแล้ว ลุงดำก็ทำปากขมุบขมิบ ก่อนที่จะเป่าพดลงไปใส่หวายของตัวเอง แล้วก็เดินดุ่มๆเข้าไปหาน้องสาว ก่อนที่จะได้ฟาดออกไปโดยที่ไม่ได้พูดจาอะไรอีก บอยที่ยืนมองอยู่ไกลๆนั้น เขาก็ได้แต่ยืนลุ้นอย่างระทึก ได้ยินแต่เสียงแม่ของตัวเองร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทรมาน แต่บางทีนั้น มันก็เป็นเสียงร้องของผู้ชาย ไม่นานนักยายแดง ก็พูดออกมาอย่างดังว่า กูยอมแล้วกูยอมออกไปแล้วไอ้ดำ มึงอย่าทำกูเลย แต่มึงอย่าลืมเอาของเซ่นไหว้มาไหว้กูอีกนะ ไม่งั้นกูไม่ยอมไปแน่กูจะตามมาเข้าอีก ลุงดำไม่ได้พูดตอบตกลงแต่อย่างใด แกเอามือล้วงเข้าไปในย่าม ก่อนที่จะเอามีดหมอออกมา บริกรรมคาถาแล้วก็เป่าพวดลงไป ก่อนที่จะใช้มีดหมอเล่มนั้น จี้ไปที่หน้าผากของยายแดง จนแกต้องร้องกรีดออกมาอย่างดัง และก็เป็นลมหมดสติไปเลย พอยายแดงหมดสติไปแบบนั้น ลูกชายอย่างบอย ก็รีบวิ่งเข้ามาพยุงตัวแม่เอาไว้ ลุงดำก็บอกน้องว่า ไปหายาดมยาหม่องมานวดให้แม่ของเอง บอยก็ทำตามที่ลุงได้บอก ไม่นาน ยายแดงก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา พอได้เจอว่าตัวเองมานอนอยู่ที่บ้าน ก็ทำหน้าแปลกอกแปลกใจ ก่อนที่จะได้พูดถามขึ้นมานะว่า แม่กลับมาที่บ้านได้ยังไงกัน เอาพี่ดำมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ลุงดำก็เลยได้พูดบอกน้องสาวอย่างยายแดงไปว่า เอ็งถูกผีในป่าเข้ามานะสิ มันอยากกินเลือดอยากกินเนื้อ มันก็เลยอาศัยร่างของเอ็งตามกลับมา มันบอกว่าเอ็งไปฉี่รดหัวมัน ก็เลยตามมาลงโทษ ยายแดงก็เลยได้เล่าให้ฟังว่า แกเดินเข้าไปหาหน่อไม้ในป่าตามปกติ เพียงแต่ว่าหน่อไม้มันกลับไม่มีเลย แกก็เลยเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม ที่ไม่เคยได้เดินเข้าไปเลยสักที จนกระทั่งได้ไปเห็นหน่อไม้อยู่ในป่าแห่งหนึ่ง แกก็ฟันเอาฟันเอา แต่ทีนี้พอจะกลับ แกเกิดได้หลงทางหลงป่าหาทางออกไม่เจอ เดินวนไปวนมาอยู่แบบนั้น แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ ก็เลยได้พูดจาอธิษฐานออกไปว่า เจ้าป่าเจ้าเขาผีสัมภเวสีอยู่แถวนี้ จงช่วยให้ฉันออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้เถอะ แล้วฉันจะเอาเนื้อสดๆเลือดแดงๆมาถวาย พอพูดจบ ก็เลยรู้สึกปวดฉี่ ก็เลยได้เดินไปฉี่อยู่ที่โพนใกล้ๆกับโพนปลวกแห่งหนึ่ง แต่พอฉี่เสร็จแล้ว ทุกอย่างรอบตัวมันกลับมืดไปหมด ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรอีกเลย พอได้รู้ว่าน้องสาวเกิดอะไรขึ้น ลุงดำ ก็เลยได้ทำพิธีอะไรบางอย่าง ทำปากขมุบขมิบ บริกรรมคาถาอะไร บอยเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนที่จะได้เป่าพรวใส่ยายแดง ลุงดำบอกว่า ต้องปิดช่องโหว่เสียก่อน ไม่งั้นไอ้ผีตายโหงในป่า มันจะตามมาเข้าอีก ก่อนที่ลุงดำจะได้กลับบ้าน ก็เลยได้เอาสร้อยอะไรบางอย่าง มาให้กับยายแดงผู้เป็นน้องสาวคล้องคอเอาไว้ ลุงดำบอกอีกนะว่า พรุ่งนี้ก็อย่าลืมเอาเลือดสดๆเอาเนื้อสดๆไปไหว้เขาที่ชายป่าด้วยล่ะ บอกกล่าวเขาไปว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวอะไรกันอีก ซึ่งหลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ วันต่อมา บอยกับยายแดงผู้เป็นแม่ ก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อเนื้อสดๆเลือดสดๆ ไปเซ่นไหว้อยู่ที่ชายป่า จุดธูปบอกกล่าวไป ซึ่งตอนที่ยายแดงกับบอยลูกชาย ได้พากันจุดธูปบอกกล่าวไปอยู่นั้น อยู่ดีๆมันก็ได้มีลมพัดมาวูบหนึ่ง ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้ชายแก่ๆพูดออกมา ขอบคุณ แล้วทันใดนั้นอยู่ดีๆยายแดงแกก็ได้ร้องกรีดออกมา รีบบอกลูกชายอย่างบอย พาแม่กลับบ้านเถอะ บอยเองในตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่ายายแดงผู้เป็นแม่นั้นเห็นอะไร ทำไมถึงได้ร้องกรีดออกมาแบบนั้น เขาได้แต่รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์พาแม่กลับเข้าไปในหมู่บ้าน ก่อนที่จะได้ถามว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ยายแดงก็เลยได้บอกว่า แม่เห็นลุงเศษที่เป็นเพื่อนของลุงดำ เมื่อยืนอยู่ที่ชายป่านั่นน่ะสิ แม่ก็เลยตกใจ พอลุงเศษนี้ ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเพราะถูกยิงตาย พอแม่เล่าออกมาแบบนั้น บอยก็เลยพูดบอกไปนะว่า งั้นผีที่มาเข้าแม่เมื่อคืน ก็ต้องเป็นผีลุงเศษเพื่อนของลุงดำน่ะสิ เพราะเราเห็นลุงดำบอกว่าเป็นผีเพื่อนสนิทที่ถูกยิงตายในป่า หลังจากนั้นสองแม่ลูก ก็เลยได้ชวนกันไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับลุงเศษ ที่เป็นผีตายโหงในป่า แล้วก็ได้มาเข้าสิงเข้าร่างของยายแดง เพื่อกินเลือดสดๆเนื้อสดๆนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด